สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องค่าประมาณของทศนิยมกันค่ะ ดังนั้นนะคะในวันนี้ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะไปที่หน้า 70 ค่ะ เปิดแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะไปที่หน้า 70 ค่ะแล้วนักเรียนจะเจอกับแบบฝึกหัด 2.3 นะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับค่าประมาณนะคะ นักเรียนคงจำได้ใช่ไหม ถ้า 0 1 2 3 4 อันนี้ให้ปัดลงใช่ไหมคะ แต่ถ้า 5 6 7 8 และ 9 อันนี้ให้ปัดขึ้น ทีนี้ สำหรับเรื่องนี้นะคะ ค่าประมาณของทศนิยมนะคะถ้า โจทย์บอกว่าจำนวนเต็มหน่วยให้นักเรียนดูที่ตำแหน่งที่1นะคะ ถ้าจำนวนเต็มหน่วยดูตำแหน่ง 1 ตำแหน่ง 1 ก็คือทศนิยม ตัวแรกหลังจุดนะคะตำแหน่งที่ 1 ก็คือตัวนี้ ถ้าทศนิยม1ตำแหน่งให้นักเรียนดูที่ตำแหน่งที่2ตรงนี้ส่วน ข้อนี้ทศนิยม2ตำแหน่งให้นักเรียนดูตำแหน่งที่3ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มไปทีละอันกัน ข้อที่1นะคะ 4.793 ส่วนแรกเขาบอกว่าให้ดูที่ตำแหน่งที่1ตัวนี้จำนวนเต็มหน่วยใช่ไหมคะ4ตำแหน่งที่1ตัวนี้คือ7ดูที่7 7มันปัดขึ้นใช่ไหมคะเมื่อมันปัดขึ้น เราจะเอาไปบวกกับตัวข้างหน้าบวก1เข้าไปก็จะได้5ตรงนี้ให้ตอบ5นะคะ ทีนี้ ในส่วนของตรงนี้นะคะ เป็นทศนิยม1ตำแหน่ง แปลว่าให้เราดูที่ตำแหน่งที่2นะคะดูที่ตำแหน่ง2ดูตำแหน่ง2ในข้อนี้ก็คือ9ใช่ไหมคะ9 9มันอยู่ฝั่งปัดขึ้นใช่ไหม9ปัดขึ้นเราก็ปัดมาตัวข้างหน้าก็คือบวกเข้าไปบวกตัวข้างหน้าเข้าไปเราก็จะได้ 4.8 นั่นเองค่ะ ทีนี้ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นทศนิยม2ตำแหน่งแปลว่าเราต้องดูที่ตำแหน่ง3นะคะดูที่ตำแหน่ง3 ตำแหน่ง3ตรงนี้ก็คือตัวสุดท้ายก็คือเลข3ใช่ไหมคะเลข3มันอยู่ฝั่งไหนคะฝั่งปัดลงใช่ไหมคะ ปัดลงแปลว่าไม่ต้องบวกตัวข้างหน้าเข้าไปเราก็จะได้ 4.79 โอเคพอเข้าใจไหม เดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่2กันอีกนะคะ ตัวอย่างที่2 1.394ข้อแรกเขาบอกว่าจำนวนเต็มหน่วยใช่ไหมคะจำนวนเต็มหน่วยข้อนี้ก็คือ1ใช่ไหม ถ้าดูจำนวนเต็มหน่วยแปลว่านักเรียนต้องไปดูที่ตำแหน่งที่1ดูตำแหน่งที่1ก็คือ3ใช่ไหมคะ3 3อยู่ฝั่งปัดลงใช่ไหม เมื่อ3อยู่ฝั่งปัดลง ตรงนี้เราจะต้องตอบ1เหมือนเดิม1เหมือนเดิมนะคะเพราะว่ามันไม่ได้บวกเนาะถ้าปัดขึ้นถึงจะบวกเข้า ทีนี้เป็นทศนิยม1ตำแหน่งดูที่ตำแหน่งที่2ให้ดูที่9ตรงนี้นะคะตำแหน่งที่2ก็คือ9 9มันอยู่ฝั่งไหนคะฝั่งปัดขึ้นใช่ไหมคะบวกเข้าไปตัวข้างหน้า1ค่ะบวก1เข้าไปที่ตัวข้างหน้าเราก็จะได้ 1.4 ใช่ไหมคะตรงนี้มันเป็น 1.3 เนาะ9อยู่ฝั่งปัดขึ้นแปลว่าต้องตอบ 1.4 นั่นเองค่ะ ทีนี้ข้อต่อมา เป็นทศนิยม2ตำแหน่งให้ดูตำแหน่งที่3ดูตำแหน่งที่3ข้อนี้เป็น4ใช่ไหมคะ4มันอยู่ฝั่งปัดลงใช่ไหมคะ คำตอบก็คือ 1.39 1.39 นะคะเอาตรงนี้มาตอบเพราะว่า4มันอยู่ฝั่งปัดลงเราจะไม่บวกเข้าไปนะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูตัวอย่างอีกอันนึง ในข้อที่3นะคะ ข้อที่3 5.028 5.028 เนาะ อันแรก จำนวนเต็มหน่วยเราก็ดูตำแหน่งที่1มันเป็น0ใช่ไหมคะตัวนี้0เราจะไม่บวกเข้าเราจะตอบแค่5ทีนี้ ตรงนี้เขาบอกว่า ทศนิยม1ตำแหน่งเราดูตำแหน่งที่2ตรงนี้ใช่ไหมคะดูตำแหน่งที่2เนาะ ตำแหน่งที่2คือ2ใช่ไหมคะข้อนี้ ข้างหน้าเป็น0ตำแหน่งที่2เป็น2ตรงนี้ เราก็จะตอบ 5.0ไม่ต้องบวกเพิ่มนะคะเพราะว่ามันปัดลง ทีนี้ ตรงนี้ทศนิยม2ตำแหน่งให้ดูตำแหน่งที่3ในข้อนี้ตำแหน่งที่3ก็คือ8ตำแหน่งที่3คือ8ทีนี้8มันอยู่ฝั่งปัดขึ้นแปลว่าเราจะต้องเอาบวก เข้าไปตัวข้างหน้าบวก1เข้าไป จาก2บวก1ก็จะเป็น3เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 4.03 นั่นเองค่ะ โอเค นักเรียนพอจะเข้าใจอยู่เนาะไม่ยากเท่าไหร่ วันนี้นะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 2.3 นะคะ ในส่วนของข้อ 1 ใหญ่เนาะ 2.3 ข้อ 1 ใหญ่ ให้นักเรียนทำถึงข้อ 7 นะคะทำถึงข้อ 7 ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ทำถึงแค่ตรงนี้ก็พอนะคะวันนี้ โอเค เข้าใจแล้ว สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันในชั่วโมงถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ